อิฐบล็อกมีจักก้อน
สวัสดีค่ะ ช่องภูผาชัยชาแนลชัยชัยชาแนลถุงทองจอมซ่านะคะ
พูดนะ
คลิปนี้นะคะก็ทีมช่างก็เตรียมนะคะ ผสมปูนนะคะ
บอส่งลมบ่เอาเอาแต่อิฐบล็อก
ผสมปูนเท
ตัวมอนไปเอาพูด
ต่อหม้อเสานะคะ เทคานเสานะคะ
เอาส่งล่มส่งล่มบ่เอาส่งล่มเอาไว้
เออนั่นน่ะนั่นน่ะตรงอ่างอ่างน้ำนะหอย แต่เจ้าของเขาเลี้ยงบอกมาอยู่
เจ้า
เจ้า ว่าไงเจ้า
ก็ลา ลาคุณลุงกลับเชียงรายกลับเชียงราย
ฮะ
ลาคุณลุงกลับเชียงราย
โอ้ครับโอ้โหมีแต่คนกลับเนาะ
ไม่ครับคุณลุงกลับเดี๋ยวก็รีบมา
ครับ
ก็ไปไม่นานขับรถไปเองวันนี้เก็บของอะ
ครับ กี่เดือน กี่เดือน
ไม่นานถึงขนาดว่าไม่รู้เดี๋ยวดูก่อนไม่ถึงเดือนหรอกต้องรีบมา มา
ต้องไปนานๆนะ
อะไรนะ
ไปนานๆเด้อ
โอ๊ยโอ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ลุง ลุงบอกไปนานๆเหรอ ก็ ลูกบอกกลับตั้งหลายวันแล้วตั้งแต่วันที่ไปนั้นค่ะก็รอมาเรื่อยๆค่ะ
ครับ
ก็เลยจะกลับขับรถกลับเอง รอบนี้ เจ็ดร้อยยี่สิบกิโลค่ะคุณลุง
กลับเย็นนี่
เออเจ็ดร้อยเจ็ดสิบโล
แล้วจะขับไหวกลางคืน
ก็จอดเอาค่ะคุณลุง
พี่หอมทำไมไม่ออกตั้งแต่เช้าพี่
จอดปั๊ม ก็ไปต่อ
พี่หอม
ฮะ
ทำไมไม่ออกตั้งแต่เช้า
เออพี่หอมอ่ะมัวแต่ทำเก็บของละทำทุกอย่างไว้ให้น้องๆหมดเลย <laughs> แล้วก็เก็บบ้านเก็บอะไรเอาของมาเยอะเนาะมันเหมือนกับ ที่บ้านเลยก็ทำความสะอาดอะไรก่อน เลยหา
เดี๋ยวเช่าบ้านใครดู
เช่าบ้านโน่นเหรอคะคุณลุงบ้านกุเรียคำมาค่ะ
อยู่กับใคร
ฮะอยู่กับ แม่บุญถิน แล้วก็จ่าแล้วก็ แม่ดา เมื่อก่อนมีน้องบัวกับน้องบัว อยู่ด้วยกันป้าท้ายบ้าน นะคะเดี๋ยวนี้ก็เหลือสามคนค่ะคุณลุง
ดีแล้วครับ เดินทางปลอดภัยครับ
ครับขอบคุณครับคุณลุงป้าไปไหนคะเนาะ
ป้าไปรับ
ลุงสู้ๆนะ
ครับป้าไปรับน้ำมนต์เลย
อ๋อค่ะอยู่ไหนก็ขอให้เป็นกำลังใจให้ลุงตลอดเป็นกำลังใจมาเป็นสองปีกว่าแล้วเนาะ
ครับ
ขอคุณลุงสู้ๆนะคะ
ครับ
ก็นะคะลาคุณลุงเดี๋ยวไปลาปู่ก่อนเนาะ
เดินทางปลอดภัยพี่
จ้าขอบคุณทุกคนเลย ค่ะค่ะ
ปีใหม่แล้วมาใหม่เด้อ ปีใหม่มาใหม่เด้อ
ปีใหม่มาใหม่เด้อลุงบอก
ปีหน้ามาใหม่เด้อ
ลุงว่าไงนะ
ปีใหม่
ปีใหม่มาใหม่เด้อ
อะไร ตัวเองไม่เอาไม่ให้คนอื่นอีก
เออ
ลุงใจอันสั้นอันนี้ก็ใจยาว
เออ เออ
ไม่ชอบทั้งยาวๆเลย ท่านไม่ชอบเลย
เออ เจ้ามักสันหรือมักเง่าสันลุง
เก้าเก้าเหมือนโจทย์ใครมานะเก้านะ
กรอบกว้างเกินไปลง
แกเต็มรถได้มาก้อนเดียว
โอ้ย ข้าเจ้าย่างไปถือยังมาหอดก่อน
เฮ้ยพ่องหลังรถหลักให้เห็นมันตรงกับเสร็จเลยมันบอ
ต้องวัดได้พี่ต้องวัดได้พี่ต้องวัดไอ้จากเสาข้างนอกไปเมตรนึงนะครับ วัดจากเสาข้างนอกไปเมตรนึงนะครับ
มันเป็นไอ้ยี่แต่นี้ ตัวยางกันเว้ย
วัดจากเสาข้างนอกจากเมตรนึงแล้วก็วัดจากมาโน่นน่ะสี่เมตร
เอา ไอ้ชิด ไปวัดผิดที่เสาคุณแม่ ไอ้ชิด ไปวัดผิดไปวัดที่เสาข้างนอกแม่
มาเนี่ยเอามามา
โอ้ย เอาไหมเอาไหม
เอาไม่พ่อม
เอามาอีกแล้ว
อ่า
เมตรนึงนี่เสานี่ เส้นนี้ละเออเมตรนึงพอดี
นี่หลังอยู่นี่
อ่าโอเคพอเป็นยัง แล้วก็ แล้วก็วัดจากโน่นวัดไปนี่ไปโน่นสี่เมตรได้เปล่า ได้ได้ ว่าต้องเสาหน่อยต้องใส่สี่เมตรของ
สี่เมตรกว่าสี่เมตรเศร้า
สี่เมตรเศร้านะ ต้องขยับเสาทั้งคุณมาเลยขยับ
ฮะ
ขยับเสาทั้งคุณมา
มันก็ยุพี่เหรอพี่
แทงเอา ไหน ขยับมาหน่อย
ครับ
สี่เมตรนี่
เดี๋ยวพี่รอตรงนี้
ขยับมาตัว
ข้ามคานข้ามเชือกเว้ย
เออนั่นนะ แทงเอา
เอานู่นดิ
เมตรเท่านั้น
พี่อยู่พี่บ้านนี่สี่เมตรนะ
ไปวัดผิด
พอใหญ่พวกเราวัดนี้เราวัดสองเมตร
ไปวัดสองเมตรแต่เสานอก
เอาพี่สนะ
นะ
ยังหมดเลยเหรอ
พ่อ
เออขยับไหม
พ่อ อ๋อพ่อไปทำศอกนะ
ตอนแรกตอนแรกมันพอดีแล้ว
พอดีเราไม่โค้กับมาพอดี
แม่โค้เขามาสิละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาดินลงเหรอลุง
ว่าที่ไปอะไรเพิ่นแยกลงมา
เอานี่ก้อนเอาเสานี่ก้อนก็ได้ เสานี่ก้อนก็ได้
เอานี่วะ
นั่นขยับยับไหมตัวนั้น
เจ้าเท่าไหร่สันน่ะเจ้าฮะ ตีนเสาอ่ะตอกลงไป หาเส้นจะเส้นสี่เส้นสี่สิบบ่
ยี่สิบเซน
เดี๋ยว
แป๊บเดียว
นี่เสานี่อยู่นี่เห็นปะ เสาเสาเสา
เอามามา เมตร
สี่สิบ
สามเมตรเลย
สี่เมตรครับผม
สี่เมตรครับ
สี่เมตร สี่เมตรกลางเสา นี่แหละลูก
โอเคถูกต้อง
กลางแล้วบอก
กลางแล้วครับ
รักนะกลางบ่
รักกลางอยู่ครับ
เอาไหมเอาไหม
พ่อใหญ่พ่อใหญ่พงเราไปวัดออกมาสองเมตรเราไปวัดเมตรเดียว รักคุณอ่ะ เอาลูกจับให้นะครับเสาสี่เมตร
ผสมปูนนะคะการผสมปูนนะคะ เพิ่มแล้วก็
เดี๋ยวไปเอามูลนิธิกัน
เอามาเลย
มา
เข้ากันเนาะ ตอนนี้หินหินกำลังมา
เดี๋ยวกูน้ำออกเด้อ
ยังเดี๋ยว มันคุยพวกเรา
ที่ว่าได้
คนไทยแล้วเหรอ
ดึงมาบอก นู้เอาปูนปอดแดงมาหนึ่งสอบนะ
ประมาณนี้นะคะน้องมนต์ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้ก่อนนะคะ ก็ให้ภาพบรรยายในการทำงานของทีมช่างนะคะน้องมนต์ก็ไม่ได้บรรยายอะไรมากมายนะคะเนาะ เดี๋ยวน้องมนต์จะอัปเดตให้ดูการทำงานของทีมช่างเรื่อยๆนะคะ ฝาก ที พี Skin ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ สั่งซื้อซีบัคทอนพัทเบต้ากูแชนนะคะ เจลล้างหน้าเจลอาบน้ำเซรั่มหน้าใสครีม ที พี Skin แล้วก็ ที พี Coffee นะคะ สั่งในนามช่องภูผาชัยชาแนลชัยชัยชาแนลนะคะ ทักไลน์ แอท ที พี Skin Official เลยจ้ะกราบขอบพระคุณทุกท่านที่สนับสนุนนะคะ ทั้งสินค้าแล้วก็ทั้งสนับสนุนด้านการชมคลิปไม่ข้ามด่านทั้งสามช่องนะคะ สวัสดีค่ะ